เพื่อนๆ ดูบรรยากาศริม กินเสร็จแล้วเราก็มานั่งชมวิวเห็นภูเขาไหม That is here is a mountain Turn is a mountain the view is all wow beautiful view finish now พี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณสำหรับนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ภูเขาเยอะมากที่นี่ วิวสวยมาก ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ พาพ่อใหญ่กับเด็กๆ มากินข้าว เดี๋ยวจะเอา เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน ที่แรกว่าจะมากินร้านร้านนี้นะคะ อ่าทัชมาฮาลก็คือเป็นร้านอาหารอินเดีย แต่ว่าตอนสี่เกือบกำลังจะถึงสี่โมงเย็นแล้วเขาปิดนะคะ พี่น้องค่ะ เขาจะเปิดอีกทีช่วงหกโมงเย็นพี่น้องเอ้ยพวกค่อยรอไม่ไหวก็เลยมากินกันก่อนนะคะ นี่พ่อใหญ่กับลูกๆก็นั่งอยู่ในร้านนะคะ ปกติเราก็จะขึ้นไป อ่า ไปดื่มกันร้านข้างบน แต่ว่าเคยไปกินอาหารแล้วร้านข้างบน แต่ว่าวันนี้อยากมาลองชิมร้านข้างล่างดูว่าอาหารข้างล่างจะเป็นยังไง แต่ไม่ work นะคะ ค่อยสั่งอ่าสลัดไก่ ลูกสั่งเบอร์เกอร์มากับพ่อใหญ่ แต่ไม่ work นะคะเพื่อนๆค่ะ รู้สึกว่าอาหารไม่ค่อยจะถูกปากเท่าไหร่ แต่ก็แต่ก็พอกินได้เนาะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะคะ ตอนนี้กินอิ่มแล้วก็กำลังจะพากันแซวหนี ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจ นี่ค่ะพ่อใหญ่จอดรถข้างล่างนี้นะคะ มีที่จอดรถจอดรถฟรีนะคะ นี่เพื่อนๆค่ะ แดดก็แปดแสนเลยนะคะ แดดช่วงอ่ากี่โมงแล้วนี่ห้าโมงเย็นพอดีพอดีนะคะ นี่ สวัสดีครับ อยู่ที่ไหนล่ะครับ คุณตีสวัสดีค่ะ คุณตีค่ะ อ๋อ แม่สมศรีอยู่สเปนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจค่ะ พอดีพาพ่อใหญ่กับเด็กๆมากินข้าวนะคะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นค่ะ แดดแรงมาก นี่ค่ะ พ่อใหญ่กับลูกๆนะคะ แสงตรงนั้นสวย มันแดดมากคุณตีเอ้ย <laughs> แดดมาก เช้ามาก อ่า ห้าโมงเย็นค่ะ ห้าโมงเย็น หมุนไปดูอีกที แสงตรงไหนเอ่ย แสงตรงไหน เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณตีเข้ามาแสงตรงไหนเอ่ย เพราะว่าถ้าเป็นแสงตรงนี้ก็คือมันย้อนแสงนะคะ ตรงนี้หรือเปล่าที่คุณตีบอกนะคะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ อ่า อันนั้นก็ ฝั่งนู้นเป็นสนามบินนะคะ พี่น้อง ก็จะเห็นแบบว่าทางเครื่องบินเนาะ อู้ แม่สมศรีร้อนมากนะคะ หมุน ไม่รู้ว่าคุณตีมองเห็นตรงไหนเนาะ เมื่อกี้แสงตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ